สวัสดีครับ ขับแกร็บ นะเขาบอกว่ามีสวัสดิการ สวัสดิการเงินกู้นะครับผ่อนชำระสินค้า ถามว่าทำยังไงถึงจะได้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมาขับนะครับอาจจะไม่รู้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าคุณสมบัติเนี่ย จะต้องมีอะไรบ้างนะครับถ้าตรงไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวก็ได้ ได้ทุกคนครับเขาอยากใจนี่อยู่แล้วมันเป็นเหมือนทางช่วยเสริมรายได้ของบริษัทเพราะไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับฉะนั้น มีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะโทรศัพท์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเงินรายวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้แน่ๆนะครับผม เข้าเรื่องกันเลยก็ ทำยังไงถึงจะได้นะครับคุณสมบัติที่เราต้องมีนะครับผมก็คือ หนึ่งนะครับ ขับแกร็บนะครับผมมาเป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับผมสามเดือน สามเดือนเนี่ยนับยังไง นะครับเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยคือสามเดือนติดต่อนะครับไม่ใช่ว่า ขับหยุดขับหยุดขับเดือนหนึ่งหยุดไปสองเดือนกลับมาขับใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าวันหยุดเนี่ยหยุด เอ่อเดือนนึงเนี่ยนะครับ สี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยหยุดอาทิตย์ละครั้งผมว่าไม่ไม่น่ามีผลนะครับไม่น่าจะมีผลน่าจะนับนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือ ข้อนี้สำคัญมากๆหลายคนที่ไม่ได้นะครับเพราะเป็นอย่างนี้ คะแนนดาวนะครับผมที่ลูกค้าให้ ไม่ถึงนะครับไม่ถึงเท่าที่กำหนด นะครับถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะ สี่จุดห้า นะแต่ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า นะครับผมแต่ว่า ตอนตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด สี่จุดห้า ครับผม อะไรอีก วิธีการรับงานนะครับผมพฤติกรรมนะครับการรับงานของเรานะการยกเลิกงานการรับงานเราปัดงานบ่อยไหม นะครับยกเลิกงานบ่อยไหม โดยเฉพาะยกเลิกงานเนี่ย มันจะมีกำหนดนะครับว่าสามารถยกเลิกออเดอร์นะครับได้เท่าไหร่ นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าขับแกร็บเนี่ยนะ เขาจะให้ไม่เกินห้าหรอก ห้าเปอร์เซ็นต์ พยายามรักษาไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไว้นะครับ นับยังไง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ ก็คือ ทุกอย่างเนี่ยนะครับจะจบในวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะไม่ได้นับเอ้ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยเขาจะไม่ได้นับ นะครับมันจะเป็นคะแนนรวม แต่พอถึงวันอาทิตย์เที่ยวสุดท้ายที่เราขับเนี่ย นะครับจะต้อง เหลืออย่างน้อยห้านะครับไม่งั้น ก็ไม่ได้ครับ และคิดว่าหน้าต่อไปน่าจะปรับอีกนะครับผมเรื่องพวกนี้น่าจะมีปรับอีก ส่วนรับงานเนี่ยนะครับแนะนำให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปดีกว่าเนาะเอาปลอดภัย จะได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าไม่คุณสมบัติของเราเนี่ยดูแล้วมันไม่ตรงเนาะ ก็ ค่อนข้างจะยากนะครับค่อนข้างที่จะยากที่จะได้ นะครับผม ส่วน ต้องเป็นไฮบริดไหมต้องเป็นแชมป์ไหมไม่จำเป็นครับ ระดับของเราเนี่ยนะครับที่จะได้เงินกู้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดแค่โกก็ได้แล้วนะครับ แหลงโกก็ได้แล้ว แต่อาจจะได้น้อยลดหลั่นอะไรลงไปนะครับไม่แน่ใจว่า Silver เนี่ยได้ไหมเพราะว่าผมไม่เคยได้ตอน Silver นะ ส่วนใหญ่จะได้ก็คือขึ้น rank Gold ไปแล้วนะครับผม ต่อมานะครับถ้าได้แล้ว ตอนที่เราจ่ายเนี่ย นะครับครั้งก่อนเนี่ยมันเป็นยังไง อ่าถ้าเราจ่ายดีนะครับผมซื้อ เอ่อเราให้ เอ่อ ระบบเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเราจ่ายเงินเนี่ยเราใส่มีเงินอยู่ในระบบให้เขาหักได้ตลอดเนี่ยจะไม่มีปัญหา นะครับผม ถ้าหักจากกระเป๋าเงินสดไม่ได้เขาจะขึ้นไปหักจากเครดิตนะครับผมเครดิตรับงานของเรา นะครับเพื่อให้มันครบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า นะครับมีธุระหรืออะไรยังไงเนี่ยพยายามเติมเครดิตไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับการที่เขาหักจะหักเนี่ยแต่มันหักไม่ได้นะครับ เกิดขึ้นบ่อยๆมันมีปัญหาแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเป็นเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็อยากจะฝากจะบอกนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่าต้องการใช้ของพวกนี้ด้วยนะ ยกเลิกให้น้อย รับงานตลอดนะครับรอนานก็ช่างมันอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วจริงๆเนี่ยปัญหารอนานเนี่ย ไม่ได้เกิดจากไรเดอร์นะครับจะเกิดจากร้านค้าทำนานมากกว่าเพราะว่า ถ้าถามจริงๆแล้วเราขับไปส่งเนี่ยมัน ก็ไม่นานเนาะแป๊บเดียวแต่โอเคแหละบางทีลูกค้าไม่เข้าใจนะครับ ไรเดอร์เนี่ยนะครับต้องการจบ งานให้ไวที่สุดอยู่แล้วนะครับผมเพื่อจะได้ไปวิ่งงานต่อเช่นกันกับร้านค้านะครับ เราเป็นไรเดอร์เนี่ยเราไปรอเนี่ยบางทีร้านเขาก็อยากขายเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะทำยากคนเยอะหรือว่าอะไรยังไงนะครับอันนี้ผมไม่รวมพวกที่แบบว่าไปถึงร้านแล้วยังไม่เปิดโทรศัพท์ดูพอเปิดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็บอกว่างานเพิ่งเข้าอย่างนี้ไม่นับนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ควรนะครับควรจะมีเครื่องรับนะครับถ้าทำกับแกร็บเนาะ แต่ผมเข้าใจแหละบางทีมันก็ขายไม่ดีอ่ะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหดีเดย์จนขนาดว่าจะต้องซื้อเครื่องรับมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นโทรศัพท์เนี่ยนะครับ เขาแนะนำให้เปิดหน้าจอไว้ซึ่ง เป็นไปได้ยากมากๆนะครับเป็นไปได้ยากมากๆเพราะบางร้านเนี่ยถ้ายิ่งร้านที่มันไม่ได้ขายดีมากเนี่ย เปิดไว้ตลอดไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องปิด เนาะ ก็ เอาเป็นว่า ส่วนของไรเดอร์เราเนี่ยนะครับก็ทำหน้าที่ของเรานะครับตามกฎเนาะ พยายามอ่านนิดนึงถ้าขี้เกียจอ่านนะครับ มันมีนะ Google Translate นะครับเอา แคปข้อความมันนั้นทั้งหมดเลยสามารถแคปได้หมดครับ แคปมานะครับแล้วก็ไปใส่ Google Translate แล้วก็กดให้เขาอ่านนะครับ Siri จะเป็นคนอ่านให้เราฟังถ้าเราขี้เกียจนะครับอย่างผมเนี่ยผม ที่ผม บอกว่าผมอ่านจบ ทั้งกฎทั้งอะไรเนี่ยเพราะว่าผมทำแบบนี้ครับผมแคปมานะครับผมก๊อปข้อความมาวางให้ Siri อ่านให้ฟังระหว่างผมไป ขี่รถนะครับรออาหารหรือว่าไปเอาเอ่ออาหารให้ลูกค้านะครับระหว่างทาง นะครับ Siri เขาพูดไปเรื่อยเราก็ฟังไปแค่นั้นเองครับผมไม่ยาก นะครับ อยู่ที่เราล้วนๆนะครับผม งานอย่าไป ผม อยากจะบอกว่าอย่าไปหวังว่าเฮ้ยเราจะต้องขับได้เยอะหรือได้อะไรนะครับมัน ไม่สำเร็จทุกคนแต่ว่า ประสบความสำเร็จได้เนี่ยถือว่าโอเคครับกับแกร็บนะครับเพราะว่าเขาดูแลคนขับดีอย่างที่ผมบอกอะค่ารอบอาจจะมีปัญหานิดนึงเรื่องงานอาจจะมีปัญหานิดนึงแต่เรื่องการดูแลคนขับนะครับสวัสดิการเนี่ยของเราสุดยอดที่สุดแล้วนะครับสุดยอดที่สุดผมบอกเลย แอปอื่น สู้ไม่ได้ครับถ้าเรื่องสวัสดิการของคนขับนะครับผมก็ ไม่ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะก็ถ้าเกิดอยากได้ก็ทำให้ผ่านนะครับง่ายที่สุดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับที่ออกง่ายนะถ้าเก่งมากๆเนี่ยขับเป็นไฮบริดเป็นแชมป์เป็นอะไรเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นแชมป์นะครับจะได้มอไซค์ด้วยมั้ง หรือว่าฮีโร่เนี่ยแหละแพลตินัมฮีโร่สักอย่างเนี่ยแหละครับ มีมอไซค์ให้ผ่อนด้วยนะอ่า ทำเป็นเล่นไปที่อื่นไม่มีนะครับผมที่อื่นไม่มีมีแต่มอไซค์ไฟฟ้าให้เช่าอนาคตเนี่ย มอไซค์ไฟฟ้าน่าจะมานะครับผมน่าจะมาผมดูแล้วแต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าซื้อเป็นของตัวเอง <laughs> ผมไม่ไม่แนะนำนะเพราะว่าเรายังไม่รู้ เอ่อเขาเรียกอะไรยังไม่รู้ปัญหาอะไรมันเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าคนยังใช้น้อยอยู่ ผมอยากให้รอเป็นพวกบริษัทใหญ่ๆเขาทำก่อนดีกว่านะครับไม่รู้เขาจะทำไหมแต่ถ้าเขาทำเนี่ยแสดงว่ามันถึงระยะเวลาที่สมควรแล้ว นะครับน้ำมันบ้านเรามันแพงเนาะ บางคนก็อยากเอารถไฟฟ้ามา ไอ้นี่นะครับเอามาช่วยแต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่ามันเสียนะครับ หรือเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะครับอะไรตอนนี้หายากมากนะครับช่างที่จะซ่อมหายากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจเรื่องซื้อรถนี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ไหวอย่าไปเอาตัวที่มันแพงมากนะครับ เอาที่เราไหว ถ้าอยากประหยัดเนี่ย ผมแนะนำนะเป็นฟินยามาฮ่าฟินนะ เวฟอะไรอย่างเงี้ย เวฟร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ แต่ว่าถ้าถามผมนะตัวผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมแฟนคลับยามาฮ่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าฟินเนี่ยโอเคกว่าประหยัดกว่านะครับ ประหยัดกว่า เปลี่ยนเกียร์เนี่ยไม่รู้สึกเลยนะครับฟินอ่าสำหรับยามาฮ่าฟินนะครับ ผมซื้อมาเนี่ย บอกเลยว่ามันมันรถมันนุ่มมากนะ นุ่มกว่าเวฟนะครับผม แต่ว่าโอเคแหละรถมันร้อยสิบห้าแต่มันวิ่งไม่ถึงไงอ่านั่นแหละบางคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าประหยัดแนะนำครับผมยามาฮ่าฟินสุดยอดนะครับ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะก็ผมลาเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทำให้ได้แล้วกันเนาะแล้วก็มาเป็นหนี้นะครับ ช่วยกันใช้ <laughs> สวัสดีครับ